อู้ดอกไม้สวยจังเลย เก็บภาพก่อน ก่อนลมหนาวจะมาแล้วก็จะไม่เหลือ ดอกไม้และต้นไม้ให้เห็นนะคะ วันนี้มีแดดอากาศดีมากเลย อันนี้ก็วายแล้วนะคะ เก็บไปหมดแล้ว ลูก ไม่น่าจะมีลูกแหละ ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่บีทรูท ถั่วก็ไปหมดแล้ว กับพริกหวานนะคะ ไปดูว่าลุงทิมทำอะไรกินตอนเนี้ย โอ้เราจะมา
Is it?
ตัดมะเขือเทศนะคะ โอ้บะแมน ตัดบักพริก <laughs> ใหญ่ใกล้จะไปหมดแล้ว ไป
Okay.
One, two, three. โอ้หวานว้าว
Lovely. Oh, this one maybe can
ฟ้าซ้ำหน่วยบกฮุงอโลดเด้นี่มันเป็นธรรมดาหน่วยใหญ่คักแท้ Two.
พอแล้วเนาะ One, two
เออ เอาไปทำกับข้าวค่ะ
ครับผม
อู้อันนี้ล่มมันล่ะ อันนี้หางใหญ่คักเด้อเนี่ยเบิ่งไกลๆซ้ำหน่วยบกฮุงพุ่นน่ะเป็นธรรมดาเด้อ
Okay, we can now.
โอเค we go.
Thank you.
Beetroot.
I need six.
<laughs>
Okay.
ต้องเอาลูกแบบไหน
One.
Two. เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวนะคะวันนี้ อันนี้น้อยๆ
Right.
อันนี้ก็จะหวานหวานต้มประมาณ1 ชั่วโมงเนาะ จะอร่อย จะสุกแบบเนื้อหวานมากเลย And โอเค ปลูกโดนปันไดเนี่ยได้กิน How many time จะปลูกโดนปันได
June, July, August.
โอเค
4-5 เดือน
ปาดว่ามัน3 เดือน
5 เดือนก็ได้
3 เดือนก็สิลูกน้อยแต่ ตอนนี้ก็ ลวกผักนะคะ
ครับผม
เชฟทิมทำอะไรกินวันนี้ อันนี้เป็นอาหารสเปน จะมีไก่มี อะไร ตอนนี้ก็ ต้องบีทรูทนะคะ 1 ชั่วโมง ว้าว น่ารักจังเลยเชฟทิม